อารมณ์นี้สูสีมากเลยครับ 1 นาที 40 2 นาที เก็บลูกปิงปองไว้ก่อน
ครับ ดีครับ 2 4 4 8
แปดเรื่องละ
ผมลงให้เหลือ5เรื่อง
แจมเลยเราก็เวลาดีแล้วแจมแล้ว
ฮะ ห้าเรื่องคืออะไรหนังอ่ะ ไปดูอ่ะ
แจมเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เอ้ยเอาทีมดีทั้งสองทีมเลย
14
3 นาที 13
ครับเมื่อกี้ผมอยู่ในรอบ 2 นาที
แจมเลย
อ่ะ
นั่นเลยอย่างนี้ เมื่อกี้ผมอยู่ในรอบ2 นาที
เห็นไหม
เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหมถ้ากลับบ้านไม่ได้เจอ2 นาทีแล้วเนี่ย
เออไม่ได้2 นาที 48เนี่ยโอ้
เอาอีกไหมเนี่ย เอาเผื่อมี2 นาทีครึ่งไงอ่ะ
เออ
แต่สองทีมได้ดีขึ้นหมดเลย
ซ้อมบ่อยๆดีขึ้นซ้อมเร็วขึ้นเห็นไหม
ถ้าไปหาโรงเรียนอื่นมาเข้าซ้อมกับเราอีก
ไปหาใครไว้
เอาอ่อนๆกว่านี้เลย
มาอ่อนกว่านี้แล้วก็ขี้เกียจอีกแล้ว
มาอ่อนอีกนี่ไม่ได้ไล่กันนี้หรอกไม่มัน เจอกันเดือนหน้านี่มีขิว อ่ะเก็บของ
ไป ฟิล์มไป
แจม
อาร์ตเก็บกลับบ้าน
เก่งแล้ว
ฮะ
วันนี้ล้มเวลาตั้ง
2 นาที
40 กว่าวิ
พี่ไปเตะไป เฮ้ยพี่ตีไม่อยู่เดี๋ยวพี่ตีหาว่าแน่นอน หาว่าหลอก โม ไอ้ตี
เอาแบตออก
กูไปประจานลงเฟซก่อนเดี๋ยวพี่ตีไม่เชื่อ ใช้คำว่าประจาน
คลิกดูได้ไหมคลิกดูไหม
ใช้คำว่าอะไร
แชมป์กดอะไรกดแอดลงไปแล้ว
กดแลบนะครับแลบเป็นรอบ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 อะไร
ไม่ แชมป์อย่าเห่า
ใช่
คิวเลย
น้องไม่มองใครอ่ะ ก็ไปแข่งแล้วถามไว้แบบนี้ ว่า
แหวก ไหว
แล้ว อ้า
ถึงเนี่ย
มาเต็มเต็ม
นะ งอแงเด็กน้อยเลยเฮ้ย โตละ
เหยียบไม้มันเสียงงานมัน
เดี๋ยวติดศูนย์ในอาร์ตช่วยอีกนะ
โง่ โอ้ไป
มันน่าจะได้ตั้งแต่เมื่อวานละ2 ทีกว่ามัวจะเล่นเลย
เอาตั้งใจเข้ามาหน่อย ไปนะกลับบ้านกัน นะ เอากันเลยนะ
อะไรไม่กลับแล้ว กลับแล้วเรากลับไง รถเมล์ ฮะ
รถเมล์หมดเลย
เออ
จ้า มาเลยฝึกขับเลย
อืม
ต้องให้แชมป์ฝึกขับ แล้วใช้หุ่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บเขาที่ด้วย
ผมอยากให้หน้ามันลงแต่ตัวนั้นอะ
น่าลงเลย
หน้ามันลง แต่ตัวนั้นอะ
เอา
ทำไมล่ะ
เอาคุณที่นะ
เพื่อ
ก็
ฮะ
เห็นไหม
เอา
คุณหนึ่งนะ
เนี่ยยกอะ
คุณหนึ่ง
ครับครับ
แล้วก็เอ็นไปข้างหน้า
แล้วอันอื่นล่ะ แล้วอันอื่นล่ะ
ทำได้
จะเอาลงทำไมดีออกดี นี่แหละ จะแขวนกระเป๋าทำไมล่ะ
เดี๋ยวที ไม่ทำ
อ๋อ ทำไมตรงนี้เลยจะแขวนกระเป๋ามาเลยแค่เอ็นหน้านะ
เวลาไหม อืม ลืมครับผม
ไปครับ นั่นครับผม ลงยัดยัดนี้ก่อน ครับเป็น กระทะหม้อคุณเขา
โอ้พวกแก หมดแบบ ใคร
นี่ ยกก่อน
แต่พี่เอาลอง
ไอ้แชมป์มันจะบังคับ
ไปกิน แข่งขึ้นให้ยังกิน
นะ
แบบ
เปิดให้แล้ว ไม่คือแล้ว ดูแล้วไม่มี ที่ก่อน มีไงมาเลยหลายก้อน เอาแล้วนะ ขึ้นมาก่อน มาก่อน ไปเปล่า ติดรถลงเขา
ไม่
ฮะไปเลยอยากจะว่า
ผมยังไม่ไป
ใช่เลยครับ
ทำไมล่ะ ที่บ้านเขาไม่ให้อภัยเหรอ
โอ้
ตก
อะไรอะไรเนี่ยเอาไปที่
อยู่แหละ
ลองเปิด
เอาผมตัดไอ้ตรงนี้ออก
นะ ของยัง
เนี่ยผมอยากตัดไอ้ตรงนี้ออก
ทำไม มันโล้นๆอ่ะมันไม่เท่
โอ้ไอ้ตั้งแบบเนี้ยมันไม่เท่
ตัดเอง
เอง เละ
ตัดเอง
ถ้าเละ
เอาผมมีฟิล์มลองของนะ เอาเก็บของตัวเอง
แล้วครูจะขึ้นมาเนี่ย
ไม่ล่ะ
เฮ้ย2 ที 48
ข้าวยังข้าวกินข้าว เช็คแล้ว
ใช้อะไรตัดครับ
อย่างเพื่อนตัดเอาไว้ตัด ตัดใหม่ดีกว่าตัดใหม่มาใส่ใหม่ดีกว่า
ดีหรือ จะดีหรือ
ดี
แล้วคุยขึ้นมาไหมเนี่ย
อย่าทิ้ง เนี่ยเก็บของกลางคืนเก็บอะไรหมดเลยเนี่ย
อะไร
ไอ้พวกนี้มันเอากล้องมาเล่นแล้วแม่งหน้ากล้องไปไหนวะ
มาสอง
เนี่ย แชมป์เอาข้าวไปกินไหมหรือว่าไง มันก็เอาอย่าลงกอง
มึงไม่กินฟรีนะเว้ย
ผ้าใครวะ
พาไอ้หาดิ เฮ้ยโฟกัสล่ะ
เออสงสัยไปแล้วล่ะ
โฟกัส
ต้องเอาสอง
เอาเนี่ยไป
เอาไอ้ห่าแล้วเก็บผมทำไม
มึงยกมา
แล้วของมึงอ่ะ
นี่ไง
เอ้ากูนึกว่ามึงเก็บแล้ว
บ้า
เฮ้ยโฟกัสไปไหน
ไม่รู้ มึงมาหันบังคับไว้ เผื่อไอ้ฟิล์มเป็นหาเหวเป็นไข้ ขึ้นรถคันสีแดงเจอรถฟรี
แล้วเปลืองเลยฟรีเนี่ยนะ มันจะแตกมันแตก
มาเปลี่ยนก่อนก็ได้ป่ะ มีเวลาอยู่เอามาเปลี่ยนก่อน
แล้วมึงกลับกี่โมง แล้วใครมารับมึง
เดี๋ยวกูโทรบอกพ่อมารับเองเนี่ย
6 โมงอ่ะ6 โมง
รอบ6 โมงเลยหรือ
รับหนองไผ่
ฮะ
6 โมงไหม
อะไรคืออะไร
เอา6 โมงไหม
จะดีอ่ะ
บอกเฮ้ยสอนในแชมป์มันขาดทุน
เออใช่
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
กูจะไม่พูดสอนแชมป์พ่อ กูจะพูดว่าสอนไอ้โง่อ้าวเฮ้ยกูก็ลืมกล้อง ไอ้เหี้ย
ตายตายตายอาจารย์ลืม